โอเคครับ เรามาต่อกันกับ part สองกับเกม Half-Life สองนะครับ อยู่กับผมคนเดิมนะครับไซแอน แหม ก็ หลังจาก
Hey, Gordon!
โดน warp ไป warp มาก็
The Citadel's on full alert. I've never seen it lit up like that.
โอ้อะไรวะเนี่ ย
Get out of City seventeen as fast as you can, Gordon.
อ๋อ กด Z เพื่อซูมได้
Take the old canals, right? They'll get you to Eli's lab.
แหม
It's, it's a dangerous route, but there's a whole network of refugees, and they'll help you if they can.
อ่ะ รอมัน บ่นกัน
I'd come with you, but I gotta look after Doctor Kleiner. Oh, and before I forget,
โอเค
I think you dropped this back in Black Mesa.
เยสมีแฉ ลงให้กูแล้ว
Good luck out there, buddy.
กูได้แฉลงมาแล้วแฉลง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 มาแล้ว แหมมันสุดยอดจริงนะแฉลง กูได้ได้ได้แฉลงมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ไอ้สัตว์อย่าถ่ายถ่ายกูลูกกูทำไมวะสัตว์ โอเค ไปลุย เอาเอาใครยิงกูโอ้โหโคตรเสียเปรียบเลยวะ ไม่ต้องสนใจวิ่งเลยแล้วกัน แล้วไปไงต่อ อ๋ออ๋อนี่ไงนี่ไง โอ้โอ้ หนึ่งชาร์จพลังกัน รอพลังฟื้นกัน หัวหน้าไปดูพระเอ๋ โอ้ยปืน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  โอเค ไอ้เหี้ยรถไฟมารถไฟมา รถไฟมา รถไฟมา โอเค ไม่ได้แดกแล้วครับแหมเหนือ โอ้ใครยิงกู อ้าวอ้าวอ้าว จะเอาละครับกูมีแฉลงนะครับ แหม โอเค loading โอ้ช่วงทำสมาธิ อืมมันค้างให้กูแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคโอเคได้ต่อไปลุย
Help me! Stop! We didn't do anything!
เฮ้ยมึงทำทำอะไรวะทำทำอะไรคนวะ
They'll be looking for you now.
กู
You'd better run. There's nothing else you can do here.
ตอนนี้อยู่ในช่วงวิ่งสู้ฟัดนะครับ โอเค กูได้ปืนมาแล้วมึง ทำทำทำไมทำไมทำไมกูมีปืนนะครับ โอ้ไม่ไม่กระจอกกันเมื่อก่อนนะ แต่กูเปลืองกระสุนเท่านั้นเอง จะจะอาจะอาจะอาจะเอออาจะอาจะนะ อันนะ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 อืม โอ้โหถังเฮียเต็มไปหมดเลยเนี่ย อันตรายแท้ มีรถไฟมา โอ้โหรู้เลย สภาพนี้รู้เลย กูต้องกระโดดขึ้นรถไฟแน่ๆมา อึดจ้ะ ฮึส โอเค โอ้อย่ายิงกูอย่ายิงกูอย่ายิงกูโอ้คนไม่มีทางสู้เนี่ย โอเคได้กระสุนปืน เลยต่อไปไหนต่อ ไหนต่อไหนต่อ โอ้โห ทางไม่ค่อยน่าไปเลยสัส โอเค เอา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  เรียบร้อย ลุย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  โอ้โหแหม เสบียงชัด ต้องยิงสองนัดเพื่อความปลอดภัยว่าตายแน่ๆ โอ้ โอ้ยถัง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  โอเค เราบูแหลกอยู่แล้วของนี้ โอ้อย่ายิงกูสิ อ่า สูตรนี้ก็วิ่งเร็วเหลือเกิน โอเค ลงน้ำใช่ไหมเนี่ย ลงก็ลงมา ไป โอ้กล่องข้างทางเฉาะเฉาะเฉาะกล่อง อืม โอเค ไปเรื่อยๆเชี่ยโอ้โห
Good God.
เฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย ชอบ
Guess those sirens are for you, huh?
อะไรซ่อมซ่อมเห รอ
Good thing you found us. You're not the first to come through here by a...
This is the Freeman. The Combine's reckoning has come.
โอเค
Look, we're just a lookout for the Underground Railroad.
ยังไง
Main station's right around the corner. They'll get you started on the right foot. Meanwhile, let my Vortigaunt friend here give you a jolt to get you going.
ไปเลย เปิดให้กูไปเลย ให้อะไรกูมาเนี่ย
Be careful now. We really can't afford to get noticed. Civil protection catches you down here, it's bad news for the whole railroad.
ไปเลย เอาทีวีไปด้วย
We serve the same mystery.
Keep going now.
อืมแฉลงก็ได้วะ โอเค อ่า loading ช่วงทำสมาธิ อ่า โอ้โหแล้วมันมีรูนี้ให้กูทำไมเนี่ย มีรูให้แต่ทุบข้างอุ้ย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  อะไรระเบิดวะ ช่างแม่งอย่าสนใจ ลุยต่อเฮ้ย อืม ระวังหัวนะครับ เสียงอะไรวะ อ๋อเสียงพื้นนะ โอเค
Hey, over here!
โอเค อะไรครับ โอ้โหโอ้โหปืนรัว อือหืออือหือ เรียบร้อย แหม เป็นปืนที่แม่น เป็นพกที่โคตรแม่น
Station twelve, come in.
โอ้โห
This is Station eight. We heard twelve go down and out. Uh, surgical strike units are targeting railway stations.
เอาตกตกตก
Repeat,
โอเค
civil protection is coming down on underground stations.
เย็ดมีปืนด้วย
Refugees from nine and outlying. Looks like we're...
โอ้ย โอ้โห ทำไมมันต้องพุ่งมาใส่อะไรอะไรอะไร มีปืนกลนะเว้ย จะเอาก็เข้ามา อะไรเนี่ย อืม โอ้ยระเบิดกูไหมเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าว ชนอีกอ่ะ ไอ้เช็ดแค่โอ้โห โอ้บังเกอร์กูพังหมด โอ้โหจรวดนำวิถีด้วย ไม่สนละจะลงจรวดอะไรหนีอย่างเดียวละ โอ้ย โอ้ยหน้าหน้า แหม เป็นทางเดินที่ต้องระวังหัวหัวอ่าโดนนั่นแหละ เจาะซะ อืม
Over here!
อ๋อ
Keep going, friend. That station was raided, but there's others up ahead.
อ๋อให้ไป โอเค โอ้เนียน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  เนียนเนียนเนียนไอ้เหี้ยเห็นกูแล้ว เอาแล้วไงไปไงต่อเนี่ย โอ้โห เห็นถังนี่รู้เลย ระเบิดแน่ โอ้โอ้โอ้รอดรอดรอด โอเค ไปต่อ โอเค โอ้ระเบิด โอ้โหสุดยอด ไปไหนต่อเนี่ย อืม เอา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 หลบไปสิโอ้โอ้โหโอ้โห อย่ามาแดกกูครับ อืม โอเค เละ รู้เรื่อง เดินดีๆ อุ้ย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  อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ย โอ้โอ้โอ้ นี่กับพระเอกหนังโอ้ เราเราไปไหนต่อวะ อ๋อนี่ไงบันได โอเคได้บันไดแล้วไปไหนต่อ ไปไหนต่อ อ๋อใครยิงกูเนี่ย โอเค เก็บกระสุน เลือด โอเค อืม โอ้โหเต็มว่ะ โอเค อะไรเนี่ย อ๋อ ไหนดูสิ โอเค วิ่งไปเลย อ้าวไม่ทัน เดี๋ยวต้องหาอะไรมาทับหรือเปล่า มีแต่เศษ เศษอีกเศษปูน โอเค น่าจะโอเคอยู่นะ โอเคไม่ โอเคอีกรอบ ไป ขึ้นขึ้นขึ้นสิขึ้นสิ นี่แหละอือหือใช่เลย โอ้โห ยังไง อ่ะ บินมาโฉบแล้วบินกลับโอเคไม่มายิงกูก็ดีแล้ว โอ้ โอ้ อ๋อมันจะมีการชาร์จ ฟังจากเสียง แหมมีการล่อ อือหือ เกือบหนีมาไม่ทัน อะไรเนี่ย โอเค อ๋อมีของ drop อยู่ข้างใน นะก็จะทำ แต่สภาพศพนี่ไม่ไหวนะ เน่าเกิน อ้าโดนเลยกู อย่าแดกกูอย่าแดกกู สไลด์ออกข้างโอเค อืม เอาถังไปกินก่อนนะ สไลด์ออกข้าง สไลด์ออกข้าง อือหือ โอ้ยกระสุนปืน โอเค โอ้ ไม่ตอบคำถามกูสักคำ เนียนจริงๆ โอเค อืม โอ้เริ่มดูสงบเกินไป มันเงียบเกินไป เงียบเกินไปจริงๆ
Get in here, hurry!
อุ้ย
Civil protection is onto us.
โอ้ โหมึง
We're tearing up the railroad, covering our tracks.
อยู่ๆก็โผล่มา
Looks like you're gonna be the last one through. Be glad you're not the guy they're looking for. Poor bastard doesn't stand a chance. Sounds like they're calling in every C P unit in City seventeen.
ไปเปิดประตูให้กูซะ
Now they're flooding the areas up ahead with manhacks. You better get going before they sweep through here. Oh, shit!
อ๋อ
Too late!
อ้าวทุเรศ ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ โอ้ อะไรวะ มาเป็นใบ มีด
That was a close call. Thanks for your help.
ไม่เป็นไรค่ะ มันก็เฮลกูเหมือนกัน
Nice and safe here. I'll give you some supplies to keep you going.
โอ้มีเตียงด้วยโอ้ อันนี้กล่อง โอเคกระสุนเต็ม ลุย แน่นอนกูรักอยู่แล้ว ของงี้ไม่พึ่งโชคเว้ย ฝีมือล้วนๆ โอเคกูเข้าต้องพึ่งโชคแล้วแหละ โอ้โห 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 อุ้ยอุ้ยโอ้โหจิ้มเนื้อกูดัง อือหือ โอ้ยเอ้ยถังติดไฟ อือหือ เกือบละ เกือบตายด้วยเงื้อมือตัวเอง อย่างนี้มันไม่ได้ มันต้องทะเลถลาย หลังนี้มีอะไรหรือเปล่า ไม่มี โอเค ไป ลุยต่อ ติดอะไรวะ โอ้ โอ้โห โอเค เป็นท่อที่ดูมีอะไร โอ้ย มาตามท่อเลย เออ เออ จ้าเอ๋ มันเข้ามาได้ยังไงฟะ โอ้ เตียงของ ใช่เลย เก็บซากไปได้ไหมเนี่ย โอเค ลุยต่อ โอ้ โอ้โหเลยเขาตกใจหมดเลย น่าจะปิดประตูก่อนนะเนี่ย มัน ลอยตัวลงมาเลย เฮ้ยมีปืนมีปืนกลแล้ว มีปืนกลแล้ว โอ้ยอย่างนี้ละง่ายเลย ไปไหนต่อ ไหนวะ ลองดูใต้น้ำสิ อ๋อนี่ไง อ้าวจมน้ำตาย กำเบย โอเคโอเคโอเคแก้ตัวแก้ตัว โอเคโอเค ตอนนี้ อย่างรวดเร็วอ๋อโดนดันโดนดัน โอเคอย่าเปิดไฟฉายเดี๋ยว พลังงานหมด โอเค โหนี่ยังไม่มีการแบบเลือดลดทีละนิดเลยนะ หมดปุ๊บตายเลย อ้าวติดเออ ไปไหนต่อ ตัวนี้ป่ะไม่ใช่ ไม่ใช่หรือเปล่า หรือทางไหน คงไม่ใช่ทางนี้ อืม อ๋อตามท่อ อ๋อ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 ไอร้อนไอร้อน โอเค หั่นไปกินซะนะ โอเค โอ้ยลืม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 โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น ค่อยๆเดิน อะไร ระเบิดก่อน อย่ามาปั่นกูครับ โอเค โอ้สภาพศพ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ แล้วไปไหนต่อ อ๋อนี่ไง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ออกซิเจนโอ้โหเกือบออกซิเจน บอกให้โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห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  อื้อหือ เตะมาไม่ถาม โอ้ ไม่สนใจวิ่งไปแล้ว ไม่สนไม่ได้จริง โอ้ ทำให้ชักปืนนี้ออกมาได้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะ ต้องเปิดปิดให้เป็นการประหยัดพลังงาน เห็นนะแล้วไงต่อโอ้ เข้ามาได้ยังไง จะเจออะไรในท่อ โอ้โห แล้วยังไงต่อ ยังไงต่อ โอ้โหโอ้โห โอ้ โอเค แล้วแล้วยังไงต่อเราไปไหนดีเนี่ย โอ้ยหน้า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  ลงลงหรือเปล่าไม่รู้ว่าลงก่อน อ๋อเปิดน้ำหรือเปล่า เอาแล้วขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย โอเค สนใจ เปิดน้ำให้แล้วขึ้นท่อหรือเปล่า หรือว่ามั่วเอง โอ้ท่อเด็ด หลังๆเริ่มมีเป็น puzzle แล้ว ยิงไม่ถนัด แล้วยังไง อ๋อ นี่ไง อ๋อ เป็นการเพิ่มระดับน้ำ อืม รู้เรื่อง อ๋อ แสดงว่าด้านนู้นก็ต้องเพิ่มเหมือนกัน อ๋อ พอด้านนี้เพิ่มปุ๊บ ท่อนี้ก็จะมุดได้ โอเค ตรงนี้ต้องมีของ อย่าเลยว่ะ หายใจก่อน ออกซิเจน ออกซิเจน โอ้โห พอดี พอดีเดะ ไม่ได้ ต้องเอาของ ดำลงไปใหม่ อะไรวะเนี่ย ออกซิเจน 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 โอเค ทันอยู่ ติดหัว อ๋อ ต้องมี ต้องไป โอ้โห ออกซิเจน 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 อื้อหือ ออกซิเจน หมด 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 โอเค ไม่ตาย โคตรลุ้นเลยว่ะ อืม โอเค ได้ละ ลงไปเปิดมันเยอะแยะวะ โอเค ช่างมันเถอะ โอเค โอเค งั้นจบไว้ตรงนี้แล้วกัน ต่อ part สาม